นั่งชมดอกไม้น้องสบายใจนัก ยังมีดอกรักจังรอกันมา มีดอกแก้วดอกแวววาวรอง เนื้อทองมองได้ใจกว่า ดอกอาจิกดอกจากดอกรักโรยรา จงโกโยติกามาบานมาลายวาลู นั่นดอกแก้วดอกด้านน้อมเลือ ตอนจิตติดเนื้อตายเพื่อในใจ ดอกจำปีดอกมาลีวันดอกกันจันในกระตั้งนางรอง กรันดอกไม้เปรียบกลายกิ่งไหล บอกไว้ไว้พี่บ่าวยามอง กลั่นดอกไม้เปรียบไรบอกน้องฉันก็ร้องบอกให้น้องฟัง กลั่นดอกไม้เปรียบไรผู้หญิง กลั่นดอกไม้เปรียบไรผู้หญิงอามาเปลิดอามปลิงอามาหน้างามลัง พวกแมลงอยู่ในดงลังมันมีมั่งหวังจะแย่งและจะใจและจะจอนมาลีนุจะยีมาลา ว่ากันหน้าก็วังหน้าและจะกว่าจะกว่า กลัวได้มาแรงนะจะแย่งมาลาย ไม่เท่าใดมาไหลมันจะโรย มาไหลและจะแกงใจเย้า บ้านจะเกี่ยวจะแกงเกี่ยว ไม่เท่าใดมาไหลมันจะโรยจะแงเงี้ยวโอ้ยร่วงโรยลงมา เก็บไว้แล้วก็จี้ยังให้จับ เก็บไว้แล้วก็จี้ยังให้จับ ห้ามจับและพิทักษ์หลักยา รักอาราก็ไหวนอกไหวนอกยา ในเวลาที่หนึ่ง ที่ใด เก็บเอาไว้คงไม่พ้นเลย แม่งมันใจไม่รู้เลยวันไหน เดี๋ยวหนึ่งกุลโจรก้าวมาเร็วไว ประจำนำตัวก็มา จนกาอยู่ที่ใต้ดงแมว เป็นแต้วไพร่ปันปรึกษา ก็มาบังตัวได้จนกายก็มาเลยต้องข้าถ้าที่จะมานานจัน รับคำสั่งของตาลบิดา ตึกว่ากล่าวนี้แทนดีที่สุดเลย และไม่จะแรงที่พบดงนุดในที่สุดจะป่า ดวงเอาตีนาจะวิวัน เออพ่อครับ เออพ่อนะ ผมตกปากรับคำกับพ่อเป็นที่เรียบร้อยว่าผมจะต้องจับธิดาจวิวันไปพ่อ ก็ไม่ยังสวรรค์รู้เห็นเป็นใจพ่อต้นมานานในผมนี่มาพบองค์หญิงก็แล้ว แต่งั้นคุณพ่อรอผมวันเดียวเดียวนะผมจะนำนางไปพ่อนะ พ่อรอผมนะครับองค์หญิง มาไปกับข้าเดี๋ยวนี้มา
อุ้ยปล่อยอุ้ยปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิ
ได้ตีเลย
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยดิปล่อยดิ
อ่ะได้ตีเลยได้ตีเลยวะ ช่วยพี่น้องจะมาน้อง ไอ้โม่ด้วย ด้วยกับเออด้วย คนยุดมาจากหลักองค์ยิ่ง นั่นเปียมือ นั่นเปียมนะว่าเออเด็กบ้านลบอุ่นจะแล้ว ช่วยพี่น้องจะมาเนอะ คนยุดมาจากหลักองค์ยิ่งช่วยวะช่วย
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยดิปล่อยดิ ปล่อยดิ
เออ ไก่ป่านนี้คนรับจะหมดแล้วไอ้ยะ คนจะใจจืดใจดำใจหมายใจคำจริง ไอ้ปานหลวกนี่กว่ามามันไม่โหลนนี่คือนี่นาจะมีวัน เป็นปลาตินดาเอ็นนกรจองลุ่ม นำเรื่องนี้เป็นกราบทูลต่อพระราชาเอาตาเออ จับไปไหนกันแล้วคอยโจ้จับได้เหยียดแมวเอาตาเออก็ต้องปลังอันเจ็ดจัวโกดคอยเล่คอยเล่คอยเล่ พี่น้องชาวบ้านค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่มีใครมีใครช่วยเธอได้หรอก เออพี่นุ้ยพี่เจงพี่ไปแบบนี้ก่อนเบีย เออมีคนร้องไห้ก็ความช่วยเหลือนี่พี่เออเออ เจ้าก็ดังเจ้าเออ หน่อยเออมาเนี่ย และแรกก็รอไงรู้มีได้ว่าเป็นใคร และแรกก็รอไงรู้มีได้ว่าเป็นใคร แต่คราวนี้เราแปลกใจ บ้าไปนักหนา นั่งกวางอยู่นานที่บ้านมา แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยด้วยอย่างไรแต่เรื่องนี้ละไม่ใครผู้หญิง นู่นอุ้ย
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยจีปล่อยจี
เออปีกวังเลนะครับเออเรื่องคนร้องไห้มาแต่ไหนพี่ก็ความช่วยเหลือไก่เที่ยงดีไก่หูดีกวางเลดีครับดังมาแต่กลางไหนครับ เออแต่ก็ดังเจ้ามาแต่ไหนเนี่ยเออป่านนี้ก็เววว้าวเววว้าว เออเออปีกวางเล
มันยังมาเก็บแล้วไหน
เออ เออมึงกวางเลในมึงก็แบบว่าเด็กๆอู้ดีมันกวางเลที่ดังมาเต็บละน้อย น้อยมึงว่าดังมาเต็บละน้อยดังน้อย
ว่าน่าว่าดังติ๋ว
อ่ามัน
เรื่องเตียงว่าดังน้อย
ว่าน่าว่าดังในตา
อีแม่มัน มาทางได้มาทางได้ เออเคยเดินโดนมาทางนี้กลับมาทางนี้เราต้องการที่ช่วยเหลือตอนนี้พระเอกที่มาซีสเวตต้องการที่มาช่วยแล้ว
มันพระเอก
โยมันรอกมกอยู่พระเอก
นี่กี่มาที่ตระเวทเนี่ย นี่เป็นปรือมาเลยมาที่ตระเวทไม่เป็นปรือลาเนี่ย
มาที่เก้าเลย
วันที่เก้าที่ตระเวท
เออ
แต่ว่าเราเก้าเราร้อย ก็อยากเล่าตระเวทที่ตระเวท
กันเออ
อารมณ์ใจ
มันกินแล้วไม่กันโบกเรื่อง
แต่ว่าคนหนองออกว่าเก้าเก้าว่าเขาอยากพูดเรา อยากว่าตระเวทกัน
ไม่ก็อยากว่าจะเตล็ด มาทางนี้มาทางนี้ เราต้องการให้ช่วยเหลือ อยากจะไปปล้ำนะไม่ใช่เรื่องมาเร็ว ยังไงเรามั้งอย่างตีก็จะปล้นก็รบกบก็ก็จริงจับกันบองตก เออหรืออาจจะมีโจรปล้นบ้านไปก็เป็นได้พี่เออแน่นอน เออคนเราไม่แน่บ้านเมืองเดือดร้อนวันนี้คนตกยังไม่ได้ตัดเดือดร้อนกันจังแล้ว ว่าโจรปล้นหน้าการหน้ากาโรมันแหละ มันตกลงเต่งแรงตกกัน เออเนี่ยก็แรงกว่าในเออ ชนบทยังแต่โจรในเมืองยังแต่จีน โอ้นั่นล่ะเออชนบทยังแต่โจรในเมืองยังแต่จีน ก็ว่าแล้วนายกลัวจีนจีนกลัวโจรโจรกลัวนาย นี่นายกลัวจีนเหรออ๋อ กูต้อนนายอำเภอผู้ว่ายายมาไม่เล่นะยันแม่มต้องไปจะมักคว้างตัวกับจีนในลาดนั่นโมที่รวยรวยกัน เออตำตากัดจะกับจีนในลาดเลยมันใหญ่พอนูเลยอย่าล่าดู ทำได้ใต้หนูนะ เพราะนายกลัวจีนจีนกลัวโจรนะนายกลัวจีนจีนกลัวโจรโจรต้องกลัวนาย นี่โจรกลัวนายปืนแล้วอ๋อ โจรก็ไม่ต้องโอรสจีนถึงรวยปันปลื้อปลื้ออย่าลืมลงเทงนาว่าเอาตาถึงรวยปันปลื้อปลื้อนั้นนายกลัวจริงแต่โจรมันไม่กลัวเลยโจรไม่มีสัจจะโต้กับโจรมันยิงบ้องได้กอบลุยจีเนอะ โอ้นั่นล่ะเว้ย กันนี้โจรก็ไม่ต้องโอรส โต้กับนายวันไหน เออมันเลี้ยงไม่รอดก็แล้วเออมันกุ้นไหวกุ้นไหวมันยิงกันแบบจุกตุ้งปุยบอยโอ้ทำวิสามันการตะกรรมเออ วัฏจักรล่ะ ลงเทงกินเล่เนี่ยกันนาดว่าแค่ปลอดอาวุธกันแม่มยังเฮ้ยปกปืนกันได้เลย แล้วก็ยังปกได้ โจรกับนายเลยโอ้จริง มึงแหล่โม่ไอ้บงจ้ะ เออโม่ไอ้บงที่มาเดี๋ยวก็ยืมเบียร์นั่นอ๋อเจ็บเลยเนี่ยจะแลกไอ้บงแล้วจะกูเกลียดกันนั่น เออนี่เมืองลุงไม่รู้เมืองจังจังเตี้ย ไอ้บงเออ ไอ้บงนั่นนะกลัวไอ้กลัวปล่อยแต่ก็ยืมเบียร์ เบียร์รายวันแล้วดอกแพงให้ยืมว่าเจ้าวันเย็นโนลบแล้วตาว่าแม่ลบอ๋อมันก่อหัวกับปืนอยู่ แต่อย่าลืมมันนะยืมไม่ยืมไม่ยืมแต่คนยิงจังเป้คนชายไม่ยืมครับ มาโรดเลยมันอ๋อ มีปัญหาคนชาย แล้วคนยิงไม่ว่าก็ยืมได้ตั้งปีมันต้องแลกก่อน คนยิงหน้าตาพอใจนายใจได้ถ้าหน้าตาเปรตเปรตเป็นเมียมึงเมียกูหมดทิศ มาโดดเลยมันมายืม อ๋อไม่คนต้องหน้าตาดีอันหน้าตาดีเป้ แล้วสมมติว่าตาบังเกิดไม่บาดเสียดอกไม่ตันการนั้นเอาไอ้นั้นกัดดอกก่อน ไอ้ไรเกยอ่ะ เอาแกล้งแล้วจ้ะ ฉลาด เมียนี่ไม่ใช่ธรรมดามาจากหน่วยเนื้อหนู ไอ้นี่ก็อย่าจะแล่ยาวไปแล้วนะ มาตั้งได้มาตั้งได้ เราต้องการที่ช่วยเหลืออยู่ ไอ้จะไปปล้ำไม่เรื่องไป ไอ้ยะเหนื่อยเออไม่แต่กว้างลูกรุ่นลูกรุ่นจำยึดรถทอนอยู่แต่ เหนื่อยมานี่ มาน้องมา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  หมายเลขท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้อ่ำยกขวายกขวายจัดถาดแม่มหลวงแทง อามานั่งนี้ได้ดิ ยอดเดินของคุณใครจะหมดกรุณาเติมเป็นด้วยนะก็ยัดแทนแม่มหลวงเต็ง ใจกี่ยาปนันรักเตียหน่อยไอ้ยะ มาเดี๋ยวดิ ไม่เดี๋ยวยังไม่เรื่อง มาน้องมามามาไม่ใช่เรื่องมันเออพี่มาอย่าไปร้อนใจก็เปีย มึงอย่าแต่ไปกว้างเลยใจก็ ไอ้ยะมันกลัวทุกเรื่องก็แล้ว ไอ้ยะแต่มึงก็รู้เรื่องโจรมึงก็รู้อยู่ไหมจะไม่นั่น ใจมันอ๋อ แต่ว่ามึงคนกูที่เราปล้นคนแก่เห็นไหมที่เราไม่เบี้ยให้ขาเล่ากัน เออแต่คนแก่หนังก็ค่อยใต้ตุ้นนั่นพอเห็นเราทุกคนพ่อเมียเห็นแม่แหลนขึ้นเรือน เห็นแม่ปิดตู้นั่งกลมอยู่ตีบตู้ เราปล้นคนแก่กว่าเอาอย่าแบบเอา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 ตีบตู้อย่าแบบปังเขา ปังเขาเอาเอา เอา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 ไอ้บาทหลวงนี่เบมพุดปลาหมอเอาไอ้เตงเอาเอาไอ้เตงเอา กว่าป้ารุงเจ้ากันนายกว่าป้าตั้งบ้าน เบลอยังไม่รวยเชื่อหน่อย มึงต้องคนกูนี่ อ่ะก็ว่าเต้นตัวโจรในคำพูดนั่นล่ะ เออจีบตัวอย่างแม่มึงกันพอแรงใจฉันเล่นปอน กลานเปรตกู กูกูตีบตัวไอ้กว่าไม่ไปฉัน เออไอ้นัดแรกไอ้ตีแรกมาเปลือไอ้ตีตีจ้องอย่างแม่ปลุดเข้าไป แค่นี้กูจักจักไม่ออกไอ้จิ๊กเออได้เตะแล้วตีนติดอยู่ตานู้อาบาดดอกนี้เล่นปอน กูจักไม่ออกกันนี่ไอ้คนแก่จ้องคนพ่อเมียนั่นกูบาด ชาติเปรตโง่เจียกไอ้ใจมานามาได้มาดึงมัดตีนกูแล้วป้าไปลำกับเจ้าดังมึงเลย กูดึงดึงไม่คาดกว่าได้เตะได้เตะกันเล่นปนแล้ว ทีนี้ไอ้เจ้าเมียนั่น เออกวนไอ้กวนกวนไอ้ตีนคาดพี่กวนไอ้ตีนคาดเอาพี่ปลาปลาปลากวนไอ้ตีนคาดตั้งอยู่ตรงนี้อุบาทกวนไอ้ตีนนี่กูเที่ยวหน้าแกไอ้เตียงเออมันอีแล้วไป แต่ว่าเมียมใจพวกวันเออแต่ว่าจำโจ้ควัน บอกว่าเจ้าแม่ต้องกวนพวกเมียออกมาตึงเปิดตู้แล้วมัดมือปลานี่ปลานูกูปลายจอกปลิวปีกตั้งไว้มันน้ำกูไปตั้งไว้ที่หน้าบ้าน ไปตึงแล้วมันกั้งกอมไก่ไว้ละมึงเล่ เออกั้งกอมไก่ไว้ที่นี่ ก็บอกว่าเจ้ากันนี่ปลาจากวัดเข้าแดงมาจึงยืนบาทปั้นไปเอ็นกูเอ้า น่วยต้องงอนนูออกจนหนัดน้อยเลย มาที่ปลามันนี่ตายกูเบลอกัน เด็กกลัวเลย หรือว่าบัมบาโจรก็ตะบังเกิดโจรมาก็เรามาติดตำรวจหรือว่า เราก็ไปช่วยเหลือ ตั้งตีเราในฐานะเราเป็นพลเมืองดีเปียว มาจากไหนมาจากไหน เออมาจากนี้มาจากนี้เดินไกลช่วยเหลืออยู่ มึงปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยสิปล่อยสิ ปล่อยกูเดียวดิโอ้โห โอ้โอ้มึงจะกัดเดียว นี่คุณขาช่วยน้องด้วยค่ะช่วยด้วย แม่เอ้ยน้องเจ้ามีปัญหาอะไรน้องตกใจจนเลือดแตกหมดแล้วเนี่ย ไอ้ยะ แม่เอ้ยแม่กูป้าโป่งปังมันดักตรงนี้ เจ็ดแตกแม่ไม่ตกเลย ไปตกหน่อยดอ ของกูนะว่าตามห้างแรงอย่าจะมามาละจ้ะ ยังโป่งปังกูไม่พอใจ เนี่ยปันปืนเรา เกลียดนี่กูดังโป่งปังนี่กูจำเป็นประวัติการ ฮารถไรไหมเมียกูแหละ ไปด่ากูเตรานแล้ว เออพอดีคนกลางมันเราก็ดักกัดก็ลงปุ่งปังก็ได้ปลา ก็ได้ใกล้กันนี่มาตึงเมียเราปโรก้าว่าก็ได้ปลาไปตึงจีน่าดากูว่าป้าเตรานบอกเปียมบัดที่คนมันตาย ไอ้จ้ากูไอ้บาดหรอกไอ้ตายโอ่งดูแลพวกเปิ่นก็ว่าปลาได้ใกล้ พวกเราจ่ากูบาดแตกเหลือแต่เล่า วันเย็นแล้วไปกูติ้มน้ำจุบเชี่ยกันแตกเหลือบัดที่คนเด้งกู เตียนแล้วรับเรื่นกู ยัดแม่มใกล้ลงมู่จ้องตัวเจอโป่งปังกูเย็บกึ่งกืน พอเย็บเสร็จกูไปลงที่ดูในที่ที่กล้องตอมเนาะไหนก็เอ๊ะหน้าทอม ลงหน้าตอมน่วยเนื้อเปื่อนเลยมนูลงปลาตายกูกูลงเนื้อเปื่อนกว่าต่อเช้านี่แหละ ต่อเช้านี่แหละ ต้องได้กูตั้งปีบ่เหยียดแม่นู้ไม่ได้ตัวตักตัวไอ้แตกเดือดกาไหม มึงต้องการปะนะเนอะ พอเสร็จแล้วกูมาจึงหยอกหยอกมาจึงหลักไม่ได้มันหลักไม่ขึ้นดิ โอ้หลักไม่ขึ้นเออหลักไม่ขึ้นไม่เจกินไปพอดีไอ้ทิพลอไอ้ไอ้ตุกมายางพานมันต่างไง ว่าเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวหลักโป่งปังไอ้กูที่ข้าว่าเสียงนั้นเดี๋ยวมันหลักมายางโพกับรถสิบล้อเลยนั่นถึงโพกับโป่งปังกูพอหลักหลักขึ้นพอขึ้นปลาปลาอีแบบ ไม่ต้องใกล้ว่าจะว่าด่านต่อมาเรื่องจริงหรอกต่อได้โป่งปังกูจะแบบเท่ด้วย มึงแรกไอ้กูบาน ให้ใจใจเลยกูรับได้อย่างนี้ โอ้เป็นประวัติเป็นประวัติ เออน้องเจ้ามีปัญหาอะไรเออลุกขึ้นน้องลุกขึ้นแม่เอ้ยขอโทษค่ะอย่าถือนะคะเออไม่ไม่ไม่พี่ไม่ถือน่าถือลูกเจ้าก็มากอดปนนั้น เออ ไอ้ยะ แม่เด็กนี่โยแม่มันโยดีอุ้ย หอมหูปลาเด้อ ไอ้ยะแม่เอ้ยลุงเด้งเดี๋ยวไม่รู้เลย มึงว่ามันใจเป็นไร กว่าน่าว่าบีโก้ที่แม่เบลอก็ แล้วเป็นไรมึงวะอ่ะ เบลอกันก็ดีแม็กเออ อ๋อไม่รู้กูจะรู้เรื่องก็ ให้ยังโยดีครันมาเดียว ไม่รู้ตอนนี้ได้กับกูเจ็ดแม่มกว่าเบ้าเด้อแต่กินยากูปลาเข้าไปเหลาเจ็ดแม่มเอาอย่างน้อยเซ่ อย่างน้อยเซ่เอานะ เซ่เลยอย่างน้อยเซ่แล้วกูพลิกไม่นน ปลิกรุง กูไม่นอน ไม่รู้ตอนนี้นายกับกูจะแบบเกิดวันไหนปะแกงมั้ง ต้องกิดเรื่องกันแล้วปากนั่นไปหม่ำรังนู่อีแม่มัน เฮ้ย นี่น้องเจ้า สวัสดีครับพี่พี่ชาย สวัสดีนะครับพี่ชายพี่ชายนี่ชื่ออะไรอ่ะ พี่ชายเจอนู่นนุ่ยนุ่ยหนังนามาอยู่นู่น ก็หนังหน้าม่ามกู เออไม่ใช่ปีมึงปีมึงก็หนังหน้าวัวอยู่ดิ ก็ว่าแต่คุณนี่ชื่ออะไร อะไรครับ ว่าแต่คุณนี่ชื่ออะไรโอ้ชื่อเหนื่อยชื่ออะไรนะเหนื่อย เอ๊ะทำไมชื่อเหนื่อยเนี่ย อยากห้าจอกเลย นี่น้องเท้าคือโจรต้องการต้องการจับน้องไปเรียกค่าไถ่ค่ะ อ๋อโจรต้องการจับน้องไปเรียกค่าไถ่ ไอ้ยาจริงแต่มันเราขาดเลยเออถ้าเด็กว่าโจรต้องการจำนองนี่ไปเรียกค่าไถ่น้องค่ะ แม่เอ้ยว่าแล้วนี่เป็นตามที่เราขาดคิดจริงในปีดูหน่อยเออโอ้โจรน่ากลัวมากเลยเนี่ยโย ไอ้ยา มึงจะหนีข้าไปนะหยุดเดียวนี้นะ มันมาแล้วกัน แม่เอ้ยแม่ อืมมันปื้อแล้วอ่ะเดี๋ยว ตุกก้นกันนะ ตุกก้นกุดเม็ด นี่กูไปไหนไม่มีใครที่ไหนช่วยมึงได้หรอก